สวัสดีครับ ทุกๆคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับเซิร์ฟเวอร์อัพแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมแอบกดเติมเพชรไปนิดนึงฮะเพื่อเอา Daily อ่า Reward ไปแล้วฮะ <laughs> อ่าผมกดก่อนเลยฮะอันนี้อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอ่ามีอะไรมาใหม่บ้างวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในอ่า mission กันก่อนเลยครับว่าได้อะไรมีอะไรมาใหม่บ้าง แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมบ้างสำหรับอ่าอีดีล่านี่ผมคงจะไม่ได้จั่วหานะครับ เพราะว่าผมไม่ไหวแล้วฮะ <laughs> เอาตรงๆเลยฮะอ่าโอเคโอเคเราไปดูตรงนี้นะครับเวียนอ่าโอเค ของเดลิต้าก็ยังอยู่นะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มอ่านี่ครับ อ่าก็ด่านที่ได้ฟาร์มขอเราซ้อนเองครับ ซึ่งคือด่านของออรันดูนะครับ ควรจะทำไว้ เดี๋ยวผมจะมาพูดกันอีกทีหนึ่งว่า อ่าทำอะไรยังไงยังไงดีนะครับ อ่าเดี๋ยวฟาร์มยังไง เอาทำเป็น type ไหนอะไรเงี้ยครับ อ่าส่วนตัวผมเองเนี่ยคงฟาร์มนะครับ แล้วผมคิดว่าตัวผมเองเนี่ยคงไม่ได้ฟาร์ม type อื่นนอกจาก Assault แน่ๆว่าผมอยากได้เป็น Assault นะครับ ส่วนอ่าอ่า Mage ก็คงเป็น Magic นะครับ อันนี้ก็เป็นห้องโบนะครับ ก็มีทั้งเดี่ยวและ multi นะครับ อย่าลืมไปฟาร์มกันนะครับ ของแจกก็มาตรฐานนะครับ ไม่มีอะไรรับก่อนเลยแล้วกันครับ เอาเพชรก่อนฮะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในฟาเพนกันนะครับ ว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ อ่าโอเคสำหรับ Final Tactics ก็ยังอยู่นะครับ หอคอยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่านี้นะครับ อ่าอันนี้วนกลับมานะครับ ก็คือเป็นของเก่าหมดเลยนะฮะ อ่าก็ไปฟาร์มกันนะครับ ถ้าใครที่อยากได้เพิ่มนะครับ อันนี้มาเพิ่มแล้วครับ อ่ามีอะไรแจกมั่งในนี้นะครับ มีหินมีอะไรไหมอ่าไม่มีหินนะครับ ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันครับ นี่ด้วย โอเค ก็นั่นแหละฮะ ไปเล่นกันนะครับ ฟาร์มไว้นะครับ อ่า ก็ mage ก็เอา type magic นะครับ ส่วนดาบเอา type Assault นะครับ โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิม ด่านใหม่นะครับ ด่านธนูครับอ๋อก็มี Seal Attack นะครับ แล้วก็ Seal Magic อยู่รวมกันนะครับ ก็เป็นด่านฟาร์มที่ดีครับ ก็ควรจะไปฟาร์มไว้บ้างก็ได้ครับอ่าแต่ว่าถ้าใครมีอย่างอื่นเยอะแล้ว แล้วจะไม่ฟาร์มจะไปแลกหนังสือเอา ก็โอเคนะครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่อ่าเดี๋ยวเราไปดูใน shop กันต่อนะครับ ว่ามีอะไรขายบ้างนะครับอ่าโอเค ไหนดูซิอ่าว่าจะมีกล่องกิลกาเมสอย่างที่ผมบอกไหมนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นๆกันหน่อย ยังไม่ได้ดูอะไรเลยฮะ เพิ่ง login เข้ามาเลยฮะ อ่าเดี๋ยวดูซิครับ อ่า นี่ครับ อ่านี่ก็ของเก่าเนาะ ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ อ่ามาดูตรงนี้ก่อน เห็นตรงนี้แวบๆ <laughs> นี่ครับก็มีฉากของอีดีล่านะครับ ขายนะครับ ก็ธาตุน้ำธรรมดา อันนี้เป็นวิกตอร่ากับอายากะนะครับ มาแย่งพื้นที่ชาร์จนะครับ อ่าแล้วต่ออย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ครับ มันจะมีใครอยู่บ้างแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ อ่า ไม่แน่ใจจริงๆครับแต่ว่ามีลัมซ่า มีอายากะนะครับ เอ๊เดี๋ยวลองเราลองอัพเราลองอัปเดตฟรีกันดูดีกว่าครับว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เหมือนว่าเขาเพิ่มช่องมาให้หรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยครับช่องตรงนี้มันล้นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งช่องแล้วปกติอ่ะมันจะพอดีใช่ไหมล่ะก็เขาอาจจะต้องยอมเพิ่มให้เพราะไม่งั้นตัวละครมันเยอะเกินไปครับ มันอาจจะไม่ได้จริงๆอะครับ ก็จำเป็นแล้วมั้งไหนดูซิอ่าเดี๋ยวลองอัปเดตดูแล้วกันฮะ อืมอ่า มีก็ก็ฉาดอาเกรียอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่ครับ แล้วก็ ตรงนี้มีนาชาด้วยแฮะเอออ๋อ ก็คือสามตัวฮะหนึ่งสองสามแล้วก็นี่สี่ก็คือช่องนี้เป็นช่องของอีดีล่านะครับ แล้วช่องนี้เป็นของ Final Tactic นะฮะ อ่า เป็นอย่างนี้นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ส่วนอาเกียผมไม่ต้องซื้อแล้วฮะ ตัว skip ไหนดูซิว่าจะมี อะไรบ้างนะครับ อ๋อ อ๋อ อ่า ยู อาร์ นะครับ สองพัน เพศนะครับ การันตี vision การันตี ยู อาร์ นะครับ อ่า ใครอยากได้ก็เอาเลยฮะสำหรับตัวผมเองเนี่ย อ่า ตอนนี้ก็คงผ่านหมดเลยครับ เพราะว่า อ่า ตัว vision card ผมก็ได้ครบหมดแล้วอย่างที่อยากได้นะครับ ส่วน ยู อาร์ ก็ อ่า ไม่มีปัญญาปั้นตัวใหม่เพิ่มนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ การัน เอ็ม อาร์ บวกการันตีหกร้อยหกสิบเพศนะครับ แล้วอันนี้กี่ใบนี่ได้กี่ใบห้าใบ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองจั่วอันนี้ดูก็ได้ครับ ดูว่าเผื่อได้ตัว เอ็ม อาร์ ดีๆ ลองซื้อดูก็ได้ครับ ไปลองจั่วสนุกสนุกกันดูครับ อันนี้ได้ห้าอ่ะ ซื้อได้ตั้งห้าอันเนี่ย <laughs> แต่ผมเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะ ผมจน <laughs> ช่วงนี้ <laughs> อ๋อ อันนี้ก็พวก ธรรมดาครับ ของเดิมๆนะ ไม่มีอะไรอัปเดตนะครับ Sword Awakening คืออะไร อ๋อ ได้ซิลฮะห้าอันเองเหรอ อ๋อ ก็ได้ค้อนนะ อ๋อ ถามว่าคุ้มไหมก็ เออ ถ้าใครไม่ไหวจริงๆอยากได้ก็เอาก็ได้ครับ มันไม่ได้แย่เท่าไหร่ครับ อ๋อ มันก็ไม่ แต่ก็มันก็แพงอยู่นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ เดี๋ยวไปดูใน Mock Shop ซิ มีอะไรใหม่ไหม อ่ะ ก็ ก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นของ เอ เอฟ ที เหมือนเดิมนะครับ อ่า เหมือนเดิม อ่า ไม่มีอะไรมาใหม่นะครับ โอเค เหมือนเดิมเลย อ่ะ ทีนี้เราไปดูกาชากันดีกว่าครับ อ่ะ วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ อ่า ดูซิ มีแจกจั่วไหมอุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ จั่วฟรี หนึ่งที อ่า โอเค โอเค เนี่ย <laughs> ให้ครั้งเดียวละมั้ง <laughs> อะไรเนี่ย อ๋อ อ่ะ ก็มีเกรดด้วยเหมือนกัน อ๋อ โอเค อ่า อันนี้ยังเหลืออีกหนึ่งที อ่ะ คราวนี้ก็ได้ยี่สิบจั่วแล้วครับ อ่า มี step นะครับ step ที่ไหนดูซิ step อะไร อ่า โอเค อ่า ก็ แปดพันห้าร้อย เพชรเหมือนเดิมนะครับ อ่า same same เลยฮะ ของเดิม อ่า เอ็ม อาร์ การันตีนะครับ อันนี้ก็ของ อันนี้ก็คือเป็น banner ที่เอามา แชร์ฉาดกับอันนี้นั่นเองฮะ อ่า ส่วนอันนี้ก็ แอล อาร์ การันตีเหมือนเดิมครับ same same ครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ <laughs> ก็วันนี้ก็จะมีจั่วตั๋วด้วยนะครับ เมื่อกี้มีหกใบ จะซื้อมาจั่วสิบห้าใบเลยก็เออมันเสียดายเพศนะ ช่วงนี้ก็ โดนไปเยอะจริงๆฮะ เก็บไปซื้อฉาดอาเกียสดีกว่าครับ ตอนนี้ ก็ สำหรับอาเกียสนี่ก็ใกล้ละฮะ ใกล้ใกล้ใกล้จะได้เบรกสี่เบรกห้าแล้วครับ ใกล้อีกนิดเดียวฮะ <laughs> สุดท้ายก็คงต้องเติมบ้างนะฮะ แต่ว่าอยากจะประหยัดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะได้นะครับ เพราะว่ามันเจ็บเหลือเกินฮะ <laughs> ก็น่าจะพักกันยาวๆนะครับ สเติร์นทองเอยอะไรเอยก็คงลาก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาวัดกันอีกทีหนึ่งตอน ตอนที่กาเซล่าเข้านะครับ ดูซิว่าผมจะมีเพชรเหลือเท่าไหร่ แล้วก็สามารถจั่วหาเธอออกมาได้ไหม แต่ว่าเนื่องจากกาเซล่าเนี่ยเป็นตัวที่ไม่ limit นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ทุ่มขนาดเหมือนตอน อาเกรียนแล้วนะครับ ถึงต้องได้แหละ <laughs> ไปครับ จั่วฟรีก็ลองดูหน่อยครับ ไม่ไม่ถามอะไรเลยด้วย อ่า <laughs> อ๋อ มันไม่ใช่นี่นะ อ๋อ มันเป็นของคราฟนี่เนาะ เออ มันได้อะไรเนี่ย งั้น skip เลยแล้วกัน ตกใจหมด อู้ อ๋อ เออ ของดีอยู่นะ เออ แล้ว แล้ว ยู อาร์ นี่คืออะไรล่ะเนี่ย อันเนี้ย <laughs> เออ อ่ะ แล้วก็หายไปแล้ว อ้าว เศร้า ใช้ตั๋วจั่วตรงนี้ได้ด้วย อ่ะ คืออะไร อ่ะ ไหนลองดูสิ อ้าว ตั๋ว ตั๋วมาอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ มันคือตั๋วนี้เหรอ เอ้า เศร้าเลย ไหน เออ แล้วไม่ได้อะไรอ่ะ เออ เออ แปลกดีอ่ะ อ๋อ ก็คือหนึ่งใบแล้วแถมของพวกนี้ด้วย งั้นก็ skip เลยแล้วกันนะครับ <laughs> เออ เออ เฮ้ย ประหลาดชะมัดเลย อ๋อ โอเค โอเค เออ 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 ก็ดี ดีเนาะ อย่างน้อยก็ยังแถมอะไรบ้างนะ เออ <laughs> ไหนอ่ะ อ่า อ่า โอเคครับ มันก็ถามว่าดีไหม มันก็เหมือนจะดีเลยแฮะ ก็คือตัวละหกสิบเพศ อ่า สีทองอันนี้ ต้องมานั่งลุ้นอีกว่า อ่ะ มัน <laughs> เกลียนนี่หว่า <laughs> ตัวนี้มันอะไรกัน เอ้ย ซาเลีย ใครอยากได้ซาเลียอยู่ก็ลองดูนะครับ ตัวนี้ก็มีลุ้นได้เหมือนกันฮะ อ่า เอ็ม อาร์ การันตีบวกก็ดูซิว่าจะมี ยู อาร์ ออกไหม แต่สีทองมันก็ดันไปเป็นไออันนั้นซะอีกอะเนาะ เออ ตลกดีอะ ก็ไม่ต้องลุ้นเลยนะฮะ ข้ามไป เออ เออ เอาอ๋อ ถ้าเต็มแล้วได้ ยู อาร์ ด้วยเหรอ <laughs> อย่างนี้ไปเอาซื้อมาเพิ่มให้เต็มดีไหมเนี่ย <laughs> อยากรู้ว่าเป็นยังไง เออ เออ เอา ลองดูดีกว่า เออ แปลกดีแฮะ แปลกดี เออ เออ เฮ้ย ยังไงแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมไป ไปซื้อเพิ่มนิดนึงดีกว่า ซื้อเพิ่มนิดนึง <laughs> ผมอยากรู้ครับ ผมอยากรู้ ต้องทดลองฮะ <laughs> เออ ซื้อเพิ่มอีกใบหนึ่งน่าจะได้การันตี ยู อาร์ ได้ลองดู เออ แปลกดีอ่ะ เออ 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 เฮ้ย แต่นี่คอเดียก็มาจังเลย ไหน เออ ผม ผมอ่านก่อนนี้ อ้าว แล้วมันก็หายไปแล้ว อ่า เขาบอกว่า one slot feature unit remaining อ๋อ โอเค ไหนดูซิ มีตัวอะไรบ้าง ดู drop rate ดีกว่าครับ ผมงงนะฮะ ไหนดูซิ เออ แปลกดีอ่ะ เออ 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 ไหนดูซิ เออ มี unit ไหม มี unit ไหม มี ยู อาร์ ยู อาร์ ตั้ง เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยู อาร์ อ๋อ ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การันตีสล็อต ก็มีทุกตัวนะครับ อืม มีทุกตัวที่ไม่ limit ทุกตัวครับ มีตัวที่ไม่ limit ทุกตัว อ่ะ อ๋อ อืม ตัวที่ไม่ limit ทุกตัวนะครับ ก็ อ่ะ แล้วเขาเขียนว่า อ๋อ อ่า ถ้าตั๋วเต็มจะได้การันตี unit นะ เพราะนั้น อ่ะ ถือว่าราคาดีนะครับ หกร้อยเพศ หกร้อยเพศ เออ ก็ได้พอดี เออ ดีเนาะ ก็ลองดูเดี๋ยว เดี๋ยว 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 ขอ pause วิดีโอแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมาฮะ อันเนี้ยครับ ก็เดี๋ยวลองซื้ออันนี้อีกแพ็คหนึ่งครับ <laughs> มันก็น่าจะได้พอดีครับ มันน่าจะได้พอดีพอดีครับ อ่า ไปจั่วกันต่อครับ <laughs> เออ เออ ตลกดี แปลกดีครับ รอบนี้ก็สนุกดีฮะ เออ อ่ะ มีอีกห้าใบละ <laughs> มันต้องได้สักที มันต้องได้นะ ดูซิว่าจะได้ตัวอะไรกันนะครับ อ่า เนี่ยมัน มัน มันแย่จัง <laughs> คนเลวอะครับ <laughs> เออ ประหลาด ก็แทนที่จะเอาแบบยอดให้มันเป็นแบบสมุดสีเป็นอันนั้นไปเลยใช่ไหม แต่พอ พอ พอเป็นอย่างนี้ก็ เออ ไม่ลุ้นเลยแล้ว <laughs> แล้วมันก็ได้ เอ็ม อาร์ หมดเลยจริงๆด้วยเว้ย หน่อย <laughs> เออ เนี่ย เนี่ย ถ้ามันเป็นไอ้แหลมแหลมอ่ะ เออ อ่า ถ้าเป็นอันนี้ก็ เออ ข้ามข้ามไป ยังไม่ได้อะไรดีๆเลย ดู อ่ะ นี่แหละ นี่ไง ต่อไปได้ ยู อาร์ แล้ว ไป ไปดูกัน <laughs> เออ หกร้อยเพศครับ ได้ตัวอะไร เออ อะไรแหละ <laughs> เออ ประหลาดจังเลย อ่า ตัวแรกไม่ต้องลุ้นเลยฮะ ไปครับ <laughs> เฮ้ย มาเชอรี่ รักผมจัง เออ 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 ก็ ก็ซื้อวันละหกสิบเพศมาจั่วไปเรื่อยวันหนึ่ง เดี๋ยวก็ ก็ครบเองมา <laughs> เออ ไหนไหน ขอดูแค่ว่ามันเป็นเม็ดอันไหนนะ เนี่ย มัน เนี่ย <laughs> สมุดทองจะเออ เออ อันนี้โอเคอยู่ โอ้โห ผมจั่วไปสิบที ผมไม่ได้ ยู อาร์ เลยเนี่ย <laughs> เออ เศร้าชะมัดเลย โอเค เออ ประหลาด <laughs> เออ อะไรก็ไม่รู้เว้ย <laughs> ผมขำเนี่ย ไป อันนี้ของฟรีครับ วันสุดท้ายครับ นะครับ <laughs> เออ ก็เป็นอะไรที่ตลกตลกดีฮะ ก็ลองดูครับ นะครับ แถมเยอะๆครับ แถมเยอะ เอ้ย ซาเลียอีกแล้ว ซาเลียนี่รักผมมากเลย โอกาสได้ก็ยากด้วยนะ รู้สึกว่าหารครึ่งของ เอ็ม อาร์ ทั่วไปใช่ไหม แล้วผมก็จั่วได้ซาเลียรัวๆเลย เอ้ย อ๋อ ไม่ใช่นี่นะ ยู อาร์ หน่อยไหมสุดท้ายแล้วครับไปครับนี่น่ารัก <laughs> โอเค ไปครับ อืมมาทั้งพ่อทั้งลูกเลยเว้ย <laughs> อืมดีครับดีครับดีครับ <laughs> ก็ถือว่าเป็นการปิดจบอ่าจั่วสิบ ห้าครั้งร้อยห้าสิบจั่วไปแล้วนะฮะก็ต่อไปก็จะอันนี้ให้จั่วฟรีวันละหนึ่งครั้งใช่ไหมล่ะเออ ก็การแจก ยู อาร์ แจก เอ็ม อาร์ วันละหนึ่งครั้งนะครับก็อ่าไม่รู้ว่าจะมีจั่วไปถึงวันออกวันที่สิบห้าก็ อาทิตย์หนึ่งนะครับเพราะนั้นถ้าจั่วหนึ่งวันไปหนึ่งครั้งไปเรื่อยๆคุณจะไม่ได้ ยู อาร์ นะครับคุณจะต้องซื้อหกสิบเพศมาชนให้เต็มสักประมาณสามใบถึงสี่ใบนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็เป็นการลงทุนที่ค่อนข้าง ไม่แพงมากนะครับไม่แพงมากนะครับราคาหกสิบเพศต่อวันนะครับก็คือเติมเพื่อเอาโบนัสก็ได้ครับเติมเพื่อเอาโบนัสตรงนี้ครับของอีดีล่าของอีดีล่านะครับตรงนี้ครับแล้วก็อ่ามาจั่วเนี้ยซื้ออันเนี้ยมาจั่วครับประมาณ สี่ห้า วันคุณก็จะได้การันตี ยู อาร์ หนึ่งใบนะครับในราคาที่ไม่แพงมากนะครับเพราะฉะนั้นอ่าผมมองว่ามันก็เป็นดีลที่โอเคครับมันเป็นดีลที่โอเคครับแต่ว่าถ้าใครจะฟรีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆก็ ก็ผ่านไปนะครับ <laughs> เออนะโอเคก็เอาเป็นว่าก็อัปเดตก็น่าจะมีเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับ อี ดี ล่าเนี่ยผมคงรีวิวเป็นรีวิวแห้งผ่านเว็บนะครับแล้วก็หวังว่าหวังว่านะครับว่า เว็บจะไม่แปลผิดอีกเนอะ <laughs> เออโอเคงั้นก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีได้อีดีล่าอย่างที่หวังนะครับส่วนผมขอไปพักอกพักใจแป๊บหนึ่งฮะไปชาร์จเพชรหน่อยครับสวัสดีครับ